ป่วยไตเสื่อมนะคะจำเป็นที่จะต้อง ควบคุมการดื่มน้ำเพราะว่าเพื่อนๆที่ดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมอยู่นะคะ หลายท่านคงจะเห็นแล้วนะคะว่าผู้ป่วยจะมีอาการบวมนะคะ มีอาการบวมน้ำเนาะแล้วก็หรือว่ามี หายใจไม่ออกนอนราบไม่ได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมก็ควรจะควบคุมน้ำดื่มเพื่อไม่ให้เกิดภาวะฉุกเฉินนะคะ คือไปถึงน้ำท่วมปอดได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้รดาก็จะมาแนะนำว่าผู้ป่วยไตเสื่อมแต่ละระยะควรจะดื่มน้ำอย่างไร ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ทราบว่าไตเสื่อมเนี่ยแบ่งเป็นกี่ระยะนะคะไตเสื่อมโรคไตหรือว่าไตวายเรื้อรังนะคะ ก็จะคุยกันอยู่ประมาณ สามสี่ คำนี้ บางท่านก็จะงงว่าเอ๊ะคำว่าโรคไตไตวายเรื้อรังเหมือนกันไหมนะคะ หรือว่าไตเสื่อมเหมือนกันไหม จริงแล้วคำว่าโรคไตค่อนข้างที่จะกว้าง แต่ว่าไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังเป็นส่วนหนึ่งของโรคไตนะคะ ก็บางท่านก็จะ เข้าใจว่าไอ้โรคไตกับไตวายเรื้อรังเนี่ยค่ะ ก็จะพูดในความหมายเดียวกันเลยนะคะ ก็ในที่นี้รดาจะหมายถึงไตวายเรื้อรังนะคะแบ่งจากค่า จี เอฟ อาร์ ค่ะ คนปกตินะคะ ค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ แล้วในระยะที่หนึ่ง ระยะแรกเนี่ยค่า จี เอฟ อาร์ จะมากกว่า เก้าสิบ ก็ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง คือ เก้าสิบ ต้นๆนะคะ ไม่ถึง หนึ่งร้อย ไตเสื่อมระยะที่หนึ่งจะไม่มีอาการแล้วไม่มีอันตรายมากนักนะคะ เพราะว่าไตของเราเนี่ยอาจจะเสื่อมไปตามวัยได้ค่ะ ถึงระยะที่สอง ค่า จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเก้า นะคะ หกสิบถึงแปดสิบเก้า หรือว่าจำง่ายๆว่าน้อยกว่า เก้าสิบ ค่ะ ไตเสื่อมหรือว่าไตวายระยะที่สองนี้ก็ไตเริ่มเสื่อมเล็กน้อยนะคะ เริ่มเสื่อมเล็กน้อย อาการก็ยังจะไม่ยังไม่เห็นเท่าไหร่เหมือนกันค่ะ นี่นะถึงในระยะที่สามแบ่งเป็นสองช่วง แต่ที่พูดง่ายๆก็คือไตเสื่อมระยะที่สามน้อยกว่า หกสิบ แต่ถ้าแบ่งเป็นสองช่วงปุ๊บก็จะแบ่งเป็นระยะ สาม เอ กับ สาม บี ในระยะ สาม เอ ค่า จี เอฟ อาร์ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ค่ะ โดยที่ในระยะ สาม เอ ก็บางท่านก็จะยังไม่มีอาการ พอระยะ สาม บี ระยะ สาม บี ค่า จี เอฟ อาร์ ก็จะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบสี่ ค่ะ สามสิบถึงสี่สิบสี่ หรือว่าบอกว่า สี่สิบสี่ ลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ผู้ป่วยในระยะ สาม บี เนี่ยเริ่มมีอาการบ้างแล้วนะคะ อย่างเช่น ปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ท่านก็อาจจะเริ่มมีอาการบวมเป็นระยะนะคะ มาถึงระยะที่สี่ ระยะที่สี่นี่แหละค่ะที่จะมีอาการค่อนข้างเยอะ ระยะที่สี่ก็คือค่า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สามสิบ นะคะ หรือว่าอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะคะ ค่า จี เอฟ อาร์ จะอยู่ระหว่างนี้ ก็ระยะที่สี่ อาการเริ่มมาเยอะแล้วนะคะ ผู้ป่วยก็อาจจะมีอาการหายใจไม่ออกนอนราบไม่ได้ด้วยเหมือนกันในระยะที่สี่นะคะ แล้วแต่บางท่าน บางท่านก็อาจจะไปมีอาการในระยะที่ห้า แต่บางท่านพอระยะที่สี่แล้วก็เริ่มมีอาการเยอะเหมือนกันนะ ก็เริ่มมีอาการของเสียข้าง ทานข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับมาบ้างแล้วค่ะ ทีนี้พอถึงในระยะที่ห้า ระยะที่ห้า ค่า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สิบห้า แล้วล่ะค่ะ ค่า จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบ ห้า คุณหมอจะเริ่มคุยเรื่องฟอกไตในระยะที่ห้านี้ ผู้ป่วยไตเสื่อมก็จะเริ่มนอนไม่หลับเยอะขึ้นนะคะจากระยะที่สี่หรือว่ากินข้าวไม่ได้เลยนะเวียนศีรษะกินเข้าไปแล้วก็มีอาการอาเจียน แล้วก็มีอาการบวมนะบวมน้ำบวมอ่าบวมที่ใต้ตา บวมที่หน้าแข้งหรือว่าบวมที่เท้า อาการบวมในที่นี้นะคะ คือบวมกดบุ๋มลองกดดูนะคะว่าถ้าถ้ากดไปที่หน้าแข้งหรือว่าเท้าที่บวมค่ะกดแล้วปล่อยนิ้วขึ้น รอยยุบนั้นก็จะยังไม่ไม่ไม่เด้งขึ้นมาแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการบวมจากโรคไตนะคะ ก็ให้รีบไปพบคุณหมอเลยนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้พบคุณหมอแล้วก็ยังไม่ทราบผลเลือด ก็ลองไปให้คุณหมอเช็คนะคะ เพื่อที่ทราบว่าผลเลือดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะได้กลับมาดูแลตัวเองได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้าระยะนะคะ ห้าระยะของไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรัง ทีนี้มาถึงการดื่มน้ำ การดื่มน้ำนะคะ ในผู้ป่วยในระยะต้นๆคือระยะที่หนึ่งถึงระยะที่สามเนี่ย ก็การดื่มน้ำก็ยังดูเป็นปกติอยู่สำหรับท่านที่ยังมีปัสสาวะอยู่นะคะ เพราะส่วนใหญ่ในระยะต้นๆเนี่ยอาการปัสสาวะก็ยังปกติ เพราะฉะนั้นท่านก็ควรจะดื่มน้ำ ดื่มน้ำให้ ให้เยอะนะคะ หมายถึงว่าให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัว อย่างเช่น ถ้าน้ำหนักตัวน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมนะคะ ห้าสิบ กิโลกรัมก็เอาไปคูณ สามสิบสาม นั่นก็คือจะได้ปริมาณน้ำดื่มเป็นซีซีออกมาแล้วนะคะ หรือว่าง่ายๆเลยก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ถึง สอง ลิตร แบบนี้ในระยะต้นๆท่านยังสามารถดื่มน้ำได้อยู่ แต่การดื่มน้ำในที่นี้ไม่ใช่ดื่ม ดื่มน้ำครั้งหนึ่งนี่คือเป็นแก้วทีเดียวแบบนี้ อยากจะให้จิบครึ่งชั่วโมงครึ่งแก้วแบบนี้นะคะ ไปตลอดวันให้ได้เหมือนที่เขาบอกว่าก็เหมือนกับคนปกติเลยอะค่ะว่าแปดแก้วต่อวัน อันนี้ก็คือสำหรับคนที่มีปัสสาวะยังปกติอยู่นะคะ แต่ถ้าผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่แล้วก็ระยะห้าเนาะระยะสี่ระยะห้าแล้วมีอาการบวมน้ำแล้ว มีการบวมน้ำแล้วปัสสาวะไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ท่านต้องจำกัดน้ำดื่มแล้วนะคะโดยที่การจำกัดน้ำดื่มได้ประมาณสามแก้วนะคะ แก้วหนึ่งสองร้อยห้าสิบซีซีก็ประมาณสามแก้วต่อวันถ้าท่านไม่มีปัสสาวะแล้วนะคะ หรือว่ามีอาการบวมน้ำทานได้สามแก้วก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยซีซีค่ะ การปริมาณน้ำในที่นี้หมายถึงว่าปริมาณน้ำดื่มบวกกันกับอาหารของหวานต่างๆนะคะ ที่ท่านได้ทานเข้าไปในร่างกายเรานี่แหละค่ะ รวมหมดเลยไม่เกินไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยซีซีเท่านั้นนะคะ ท่านลองสังเกตดูว่าถ้าท่านไม่มีปัสสาวะแล้วแน่นอนค่ะ ถ้าท่าน ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆมันบวมแน่นอนนะคะคุณหมอก็ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะให้ยาขับปัสสาวะมาสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมระยะที่สี่ที่ห้าแล้วก็มีอาการบวมน้ำแล้วแบบนี้แล้วก็ปัสสาวะไม่ออกก็จะให้ยาขับปัสสาวะมานั่นเองค่ะอาหารที่แนะนำสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมในระยะที่สี่ที่ห้านะคะถ้ามีอาการบวมน้ำแล้วท่านควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำอย่างเช่นข้าวต้มนะคะข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงการซดน้ำนะคะเปลี่ยนเป็นทำอาหารแห้งๆก็น่าจะดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นท่านก็จะหมดโควต้าในการดื่มน้ำไปนะคะแล้วก็เทคนิคในการหายกระหายน้ำนะคะท่านก็สามารถที่จะเอาน้ำแข็งเนาะแข็งมาอมได้นะให้รู้สึกว่าหายกระหายแล้วก็สดชื่นขึ้นนิดนึงบางท่านน่ะที่ที่เข้ามาปรึกษาดานะคะบอกว่าดื่มน้ำเยอะคือมันร้อนแล้วก็กระหายน้ำเนี้ยค่ะเมืองไทยก็เป็นเมืองร้อนแม้กระทั่งหน้าหนาวบางทีเราก็รู้สึกว่าหายน้ำแบบเนี้ยค่ะก็ยังไงก็ต้องอดใจไว้นะคะเพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะขับปัสสาวะได้เยอะเหมือนคนปกติแล้วเนาะก็ยังไง อลองลองตวงปัสสาวะดูสำหรับบางท่านไม่มั่นใจนะคะอยู่ระยะที่สามระยะ สาม เอ แล้วไม่มั่นใจว่าถ้าดื่มน้ำเยอะๆไปจะบวมไหมก็ลองตวงปัสสาวะดูก็ได้ค่ะดวงตวงปัสสาวะตั้งแต่เช้าตื่นนอนมาจนถึงจนถึงตอนก่อนเข้านอนนะคะท่านลองตวงแบบเนี้ยสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ อ่าสามวันขึ้นไปถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ลองมาเฉลี่ยดูนะคะลองหารดูหารจำนวนวันดูว่าปัสสาวะของเราต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าปัสสาวะของเรายังอยู่ที่อ่าประมาณหนึ่งลิตรท่านก็สามารถที่จะดื่มน้ำหนึ่งลิตรบวกกับอีกสามแก้วนะคะหรือว่าบวกกับอีก เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย ซีซีแบบนี้ได้เลยนะคะก็เหมือนกับคนปกติแต่ถ้าปัสสาวะท่านออกแค่ครึ่งลิตรห้าร้อย ซีซีแบบนี้นะคะท่านก็ทานได้แค่ห้าร้อย ซีซีนะคะห้าร้อย ซีซีบวกกับสามแก้วนะคะบวกกับอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีแบบนี้ทานได้แค่นั้นนะคะ สำหรับท่านที่มีไม่มีปัสสาวะเลยนั่นหมายถึงท่านก็ดื่มน้ำได้แค่สามแก้วต่อวันแบบนี้ค่ะท่านไหนที่ยังรู้สึกสงสัยนะคะยังรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะการดื่มน้ำของท่านจะเป็นยังไงก็สามารถส่งข้อมูลของท่านมาได้เลยนะคะว่ามีอาการอย่างไรตอนนี้เราจะให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคลเลยเพราะว่าแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะคะก็มีอาการไม่เหมือนกันแต่อาการหลักๆอาการหลักๆจะเหมือนกันนะคะแต่อาการที่ปลีกย่อยน้ำหนักส่วนสูงการทานอาหารแบบนี้ก็ยังต่างกันอยู่ค่ะสำหรับวันนี้รดาฝากไว้แค่นี้สำหรับการดื่มน้ำนะคะเพื่อนท่านไหนที่เพื่อนไหนที่ทานอาหารเสริมรูปแบบเจลนะคะอูมิกับฮาร์ทอยู่เนาะอูมิซองสีเขียวนะคะแล้วก็ฮาร์ทซองสีเหลืองรดาก็อยากให้ทานต่อเนื่องนะคะเพราะว่าจะเห็นผลที่ดีแล้วก็ทำให้ค่าไตของท่านขยับขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าสำหรับท่านที่ไตเสื่อมระยะที่ห้าเราก็อยากให้พ้นพ้นขีดของระยะที่ห้าก่อนนะคะ ก็คือ จี เอฟ อาร์ มากกว่า สิบห้า ไปก่อน ถึงจะมาช่วยกันดูเรื่องอาหาร แล้วก็ปรับเรื่องปริมาณการทานเจลอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าถ้าท่านยังอยู่ในระยะที่ห้า ที่ต่ำกว่า สิบห้า อยู่ รดาก็อยากให้ทานตามปริมาณที่รดาแนะนำไปก่อนนะคะ เพื่อที่ค่าไตจะได้ฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่รู้จักอูมิกับฮาร์ทก็สามารถที่จะ inbox หรือว่าไลน์เข้ามาปรึกษารดาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้รดาฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ